เรามาดูสวนปาล์มกันนะคะ สวนปาล์มที่ดกที่สุดนะคะ จะเห็นว่าทลายรอบต้นเลยค่ะ จะเป็นพันธุ์ดกนะคะพันธุ์นี้ เดือนนี้ก็คือเดือน มกรานะคะ จะเห็นว่าปกติเดือนมกราเนี่ยปาล์มทั่วไปเนี่ยจะไม่มีลูกนะคะ คือจะขาดคอ แต่สวนนี้ดกทั้งปีเลยค่ะตั้งแต่ตัดตั้งแต่2 ปีกับ2 เดือนนะคะ จนถึงวันนี้นะคะ ยังไม่ขาดคอเลยค่ะ เนี่ยมีให้ตัดตลอดไม่มีขาดคอนะคะ พันธุ์นี้รับประกันได้ ต้นเตี้ยใบทางสั้นนะคะ อายุปาล์มก็35 ปี จะเห็นว่าลูกดกรอบต้นเลยนะคะ นะคะสีแดงนี่ก็พร้อมที่จะตัดนะคะ ส่วนสีขาวที่เป็นดอกนี่นะคะ ก็คือจะเป็นดอกตัวเมียนะคะ เนี่ยพร้อมที่จะ โตเป็นเมล็ดแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าจะแตกออกมาตลอดเลยนะคะ นี่ก็ยอดหนึ่งนะคะกำลังแตก มันจะต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ2 ชั้น 3 ชั้นเนี่ยค่ะ ตลอดเลยค่ะ ดกมากค่ะพันธุ์นี้ค่ะ ถ้าคิดจะปลูกปาล์มก็ มาศึกษาก่อนก็ได้ค่ะ โทรมาถามก็ได้ค่ะที่เบอร์ 0818444420 นะคะ อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เนี่ยค่ะ จะได้มาดูชมสวนกันนะคะ ว่าเกษตรกรถ้าคิดจะปลูกปาล์มเป็นอาชีพที่ว่าไม่เหนื่อยนะคะ คือ 15 วันเราก็ตัดผลผลิตทีนึง หลังจากนั้นเราก็ สบายๆค่ะ ปีนึงก็ใส่ปุ๋ย3 ครั้ง ไม่มีอะไรมากค่ะ แต่มันต้องการน้ำค่ะ อยากพื้นที่ที่จะปลูกก็ขอให้มีน้ำเยอะๆค่ะ ถ้าให้น้ำเยอะได้ผลผลิตจะออกทั้งปีเลยค่ะ